นะคะไม่น้อยไปกว่าโควิด สิบเก้า พอหนาวหนาวปุ๊บเนี่ยนะคะอากาศเย็นๆปุ๊บ PM สองจุดห้า ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทุกคนแล้วก็หลายฝ่ายโดยเฉพาะหน่วยงานราชการให้ความสนใจในการแก้ไขนะคะวันนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักนะคะเป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆจากน้องนิสิตนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะน้องๆฝึกงานนะคะเขาตั้งใจทำมาเพื่อมอบความรู้ให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะคลิปอิ่มทิพย์ค่ะกับตอนรณรงค์ลดฝุ่น
ค่ะ
PM สองจุดห้า ไปติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับพวกเรารายการอิ่มทิพย์รายการที่จะทำให้ทุกคนเต็มอิ่มไปกับความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ช่วงเวลานี้ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเลย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นหมอก แต่ความจริงแล้วมันคือฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เป็นมหันตภัยต่อสุขภาพของเราค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า นี้เกิดขึ้นไม่ได้อย่างไร รายการอิ่มทิพย์จึงมีคำตอบมาให้พวกเราเชิญติดตามได้เลยค่ะ
เออเฮียเจ๋งว่ะใครวะเนี่ย
หยุดก่อนนะครับ การสูบบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยมันสามารถสร้างฝุ่น PM สองจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบสอง ไมโครกรัมลูกบาศก์ นอกจากการที่บุหรี่เนี่ยจะทำร้ายตัวของผู้สูบเองแล้วเนี่ยมันยังทำร้ายคนรอบข้างอีกด้วยนะครับ และอีกหนึ่งตัวการที่สร้างฝุ่น PM สองจุดห้า นั่นก็คือการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์ ตัวอย่างของการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์นั่นก็คือเช่นควันของท่อไอเสียของรถ รวมไปถึงการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นตัวการในการสร้างฝุ่น PM สองจุดห้า ทั้งหมดด้วยนะครับ สร้างจิตสำนึกให้กับชุมชน ช่วยกันลดฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยกันนะครับ